สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนีอาแวนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะโลนะคะ ซึ่งเพิ่งมารับตำแหน่งได้ประมาณ สาม เดือนนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านสะโลนั้นได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่ให้เป็นพื้นที่นวัตกรรมนะคะ ซึ่งจากการที่ได้มา วิเคราะห์นะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยได้การประชุมกับคณะกรรมการสรรหาหรือคณะครูก็ได้ทราบว่า ที่นี่นะคะในช่วงเช้าเนี่ยจะมีกิจกรรมก็คือในเรื่องของ คลินิกภาษาไทยยามเช้า ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการอ่านนะคะ แต่ถ้าเรามาคิดในทางกลับกันว่าการอ่านอย่างเดียวนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ได้นะคะ ก็เลยได้ต่อเนื่องในเรื่องของพื้นที่นวัตกรรมนะที่ทางท่านผอ.ท่านเดิมได้วางไว้นะคะ ก็เลยมาได้มาสร้างชุดฝึกในเรื่องของการเขียนนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราได้นำเด็กนะคะไปสำรวจแหล่งเรียนรู้นะคะในตำบลเฉลิมนะตำบลเฉลิมอำเภอระแงะนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าในพื้นที่ในอำเภอตำบลในตำบลเฉลิมของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ที่เด็กสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้ก็อย่างเช่น สถานีรถไฟนะคะลองกองหรือแม้กระทั่งว่าน้ำตกซีโปนะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งสิ้นนะคะ ก็เลยได้มาสร้างได้มีแนวความคิดว่าเพราะฉะนั้นเราควรที่จะสร้างชุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเขียนนะคะ ก็เลยได้มาระดมความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เอาแหล่งเรียนรู้เหล่านี้แหละเพื่อเป็นการเชื่อมโยงนะคะให้เด็กได้ เขียนขึ้นมาอาจจะเป็นเขียนคำจากการที่ได้ไปค้นพบสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็มาเขียนเป็นวลีขึ้นมา มาเขียนเป็นประโยค เขียนเป็นข้อความบรรยาย เขียนเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเด็กอาจจะเขียนตามจินตนาการของเขาก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เชิญนั่งลงค่ะ จากการที่นักเรียนได้ลงไปสัมผัสในพื้นที่แหล่งเรียนรู้นวัตกรรมใช่ไหมคะ นักเรียนไปแหล่งเรียนรู้ที่ใดบ้าง สถานีรถไฟ สถานีรถไฟ อ่าสวนลองกองแล้วก็ น้ำตกซีโป เมื่อนักเรียนได้ไปสัมผัสในพื้นที่แหล่งเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยระดมความคิดลงในกระดาษรูฟนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคนมาจับฉล หัวข้อที่ครูถามมา เพราะว่าเราไปเจอในไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอเด็ก
แมลงสาบ ตั๊กแตน
เมื่อนักเรียนได้เขียนคำที่นักเรียนได้พบเจอในแหล่งเรียนรู้ทั้งสามที่แล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอเกี่ยวกับคำที่เราได้พบเจอ เริ่มด้วยกลุ่มที่หนึ่งนะคะอ่ะออกมาเลยค่ะเราไม่ให้ผู้ไหนคะเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอมิตรรามนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอกลุ่มรถไฟนะครับหนึ่งพ่อค้าสองแม่ค้าสามวัยรุ่นสี่ผู้สูงอายุห้าขบวนหก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสาและค่ะพวกหนูอยู่กลุ่มน้ำตกซีโกค่ะ กลุ่มน้ำตกซีโก มี ข้อหนึ่งภูเขา ข้อสองก้อนหินใหญ่ ข้อสาม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัทยา มาจากกลุ่มสามวันนี้นะคะหนูจะมานำเสนอเรื่องสวนลองกองสวนลองกองมีหลากหลายชนิดนะคะ เช่นหนึ่งลองกองสองใบไม้แห้งสามต้นไม้สี่ดิน ห้านกหกงู
จากกลุ่มสวนลองกองได้นำเสนอเมื่อกี้ นักเรียนจะเพิ่มคำไหนบ้างคะเพิ่มได้อีก
ชาวสวน
อ่าโอเคชาวสวนจากการที่นักเรียนได้นำเสนอมาเมื่อกี้ ครูก็ได้เห็นนักเรียนสามารถเขียนคำได้หลายอย่างไหมคะเมื่อกี้อ่าสามารถเขียนคำได้หลายคำมาก เพราะฉะนั้นในชุดฝึกทักษะเล่มนี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำที่นักเรียนไปพบเจอนะคะ ลงในชุดฝึกทักษะชุดที่หนึ่ง วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะในวันนี้
วันนี้นะคะหนูก็ได้รู้จักคำมากมาย หลากหลายชนิดนะคะ
ได้ฝึกการเขียนคำให้ถูกต้อง
วันนี้รู้สึกสนุกสนานได้คำมากขึ้น
จากที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นักเรียนก็สามารถเขียนคำได้มากมายใช่ไหมคะ ซึ่งคำในภาษาไทยก็มันจะมีด้วยกันเจ็ดชนิดนะคะ เดี๋ยวในขั้นต่อๆไปเรามาเขียนในชุดฝึกทักษะในเรื่องของการเขียนวลีและประโยคนะคะ